สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับสภาพบรรยากาศบนตลาดคริปโตเคอเรนซีที่อาจจะน่าเป็นห่วงนิดนึงในระยะสั้นๆนะครับ หลายคนเห็นข่าวเกี่ยวกับ inflation rate นะครับ หรือ consumer price index ดัชนี ราคาผู้บริโภคพื้นฐานเนี่ยขึ้นมา 0.9%ในเดือนมิถุนายน ถ้าพูดถึงรายปีก็ขึ้นมา 5.4%นะครับทำให้การปรับตัวครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการปรับตัวที่สูงสุดในรอบ 13 ปีตั้งแต่ปี 2008 นักลงทุนบนตลาดคริปโตเคอเรนซีก็แบ่งเป็น 2 เสียงนะครับ ส่วนหนึ่งก็มองว่าทำไมล่ะในเมื่อ inflation มันดีดตัวขึ้นเนี่ยทำไม นักลงทุนถึงไม่มา hedge กับคริปโตเคอเรนซีไม่มา hedge กับ Bitcoin นะครับทำไมราคา Bitcoin มันถึงไม่โดดขึ้นนะครับ คือตอนนี้เนี่ยมันก็นะเพื่อนๆในหลายๆประเทศนะครับกำลังประสบภาวะเงินเฟ้อ เนื่องจากยกตัวอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับตอนนี้หลายคนก็ลุ้นอยู่ว่าถ้าเกิดทางพรรคเดโมแครต อนุมัติในเรื่องของที่จะเอางบมาพัฒนาประเทศนะ6ล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย ถ้าตรงนั้นผ่านเนี่ยนะครับการต้องมาปั๊มเงินการพิมพ์เงินเนี่ยมันจะยิ่งเกิดขึ้นมากขึ้นนะฮะการเฟ้อของเงินเนี่ยมันจะยิ่ง มีผลนะครับต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนทั่วไป ทุกวันนี้เราเห็นแล้วว่า ผักผลไม้อาหารการกินทุกอย่างขึ้นราคาหมดนะครับเช่นกันกับในหลายๆประเทศทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกานะครับถ้าเราดูตัวอย่างเวเนซุเอลานี่ไม่ต้องพูดกันนะครับแต่อย่างอาร์เจนตินาอย่างเงี้ยขึ้นมาเกือบ 50% นะครับอัตราเงินเฟ้อของเขา ใน เรื่องของระบบโลจิสติกก็มีปัญหานะครับทางจีนเองก็ขึ้น อัตราค่าบริการการขนส่ง รวมไปถึงหลายๆประเทศที่เป็นประเทศผู้ผลิตเนี่ยก็ยังอยู่ในภาวะของการล็อกดาวน์นะครับการผลิตลายผลิตต่างๆมันก็ไม่ค่อยจะคืบหน้าเท่าไหร่นะภาวะตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของโรคระบาดด้วยนะเพื่อนๆคิดยังไงช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ ส่วน อย่าง อีกกลุ่มหนึ่งนะบนตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับที่มองว่าจริงๆตอนนี้มันก็ยังเป็น bull market นะครับหลายคนมองในเรื่องของ Ethereum นะจับตามองว่าเนี่ยพอสิงหาแล้วเนี่ยพอมันมี Ethereum London Hard Fork เกิดขึ้นเนี่ยจากของ Ethereum เนี่ยนะครับ นักลงทุนก็อาจจะนะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วง accumulation หรือเปล่าเพราะว่า ในขณะที่ US ดอลลาร์เนี่ยมัน inflation นะมันเฟ้อขึ้นมาทุกวันนะครับEthereum เนี่ยพอมันมีการ hard fork เกิดขึ้นมันมีการ burn เหรียญมากขึ้นเนี่ยมันก็จะ deflationary นะฮะมันจะมีปริมาณน้อยลงเนี่ยนะฮะดอลลาร์เพิ่มขึ้น Ethereum มีน้อยลงเนี่ย ค่าของ Ethereum มันจะสูงขึ้นไหมนะครับ เมื่อวานเราเห็นแล้วว่าบริษัท investment firm อย่าง Fidelity เนี่ยเพิ่มจำนวนพนักงานเขาถึง 70% เพราะอะไร เพราะความต้องการในด้านการลงทุนบนตลาดคริปโตเคอเรนซีมีความสูงขึ้นมากๆ โดยเฉพาะ Ethereum เขาเห็นเป็นอันดับหนึ่งเลย นักลงทุนรายระดับกลางรายใหญ่มองเห็นอนาคตของ Ethereum ว่ามันจะ มี อนาคตสดใสอ่ะเพื่อนๆนะพูดตรงๆว่าเขามองว่ามันจะไปแตะ หมื่นเหรียญนะตัวเลขที่เราเห็นกันบ่อยๆ 5,000 USD 10,000 USD ในอนาคตนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองตรงนั้นเป็นอย่างยิ่งนะ ส่วน นี่นะครับข่าวหนึ่งจาก <coughs> ประเทศอังกฤษนะครับ ธนาคารในประเทศอังกฤษนะ Bank of England เนี่ยนะครับ เขาก็ออกมาเตือนนักลงทุนรายย่อยว่าระวังนะ ในเรื่องของการลงทุนบนตลาดคริปโตเคอเรนซี ที่มันเขาบอกว่าเนี่ยมันไม่มี intrinsic value no intrinsic value ก็คือมันไม่มีค่าอย่างแท้จริงนะครับ นักลงทุนอาจจะเสียเงิน นะอาจจะหมดตัวได้กับการลงทุนบนตลาดคริปโตเคอเรนซีแล้วเขาก็ออกมาบอกอีกว่า นะทางธนาคารอย่างประเทศอังกฤษเนี่ยเราเห็นนะว่ามีคนโยกย้ายเงินเข้าไปลงทุนบนตลาดคริปโตมากขึ้นนะรวมไปถึงนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยนะครับทั้งรายย่อยรายใหญ่เนี่ยเข้ามาผสมลงทุนบนคริปโตเยอะเหลือเกิน แต่ ธนาคารอย่างประเทศอังกฤษไม่ได้เห็นว่าการที่คนเข้าไปลงทุนบนตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีเป็นภัยคุกคาม กับ ประเทศอังกฤษนะเป็นภัยคุกคามต่อเงินอังกฤษอะนะครับซึ่ง ถ้าเขามองว่ามัน เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยเขาบอก but they don't pose a threat that requires action beyond monitoring for now ก็คือว่า คริปโตเคอเรนซีมันไม่ได้สร้างภัยคุกคามที่เราจะต้องมี นโยบายเร่งด่วนเข้ามาขจัดมันนะแต่ตอนนี้เราแค่มองมันเฉยๆจับตามอนิเตอร์มันเฉยๆนะ คือถ้าเขาออกมาพูดอย่างนี้นะครับว่าคริปโตไม่มีภัยคุกคามก็แสดงว่าคริปโตมีภัยคุกคามต่อธนาคารนะส่วนใหญ่แล้วจะพูดตรงกันข้ามนะเพื่อนๆคือถ้าจะมองว่าคริปโตไม่มีผลต่อธนาคารเนี่ยนะ เขาต้องมองว่า decentralized finance จะมาพังระบบธนาคาร นะเขาต้องรู้จุดนั้นนะเขาต้องเห็นนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแต่ว่าเนี่ยธนาคารยักษ์ใหญ่ออกมาเตือนในช่วงนี้ นะมันก็แปลกนะ เขาคริปโตเคอเรนซีมันช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบ ตลาดไม่ฮอตเท่าไหร่อ่ะนะฮะตอนตลาดฮอตๆมาเตือนเนี่ยเข้าใจอยู่แต่ตอนตลาดแบบเนี้ย สถาบันการเงินพยายามจะซื้อของถูกหรือเปล่ามีนัยยะอะไรหรือเปล่านะครับ มีภาพภาพหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะ คือเขาบอกว่าเนี่ย "I think Bitcoin is playing dead so the bears can go away" นะครับเขาบอก Bitcoin มันแกล้งตายนะหมีมันจะได้เดินเดินออกไปนะครับ แล้วมันก็เป็นภาพภาพเนี้ยเขาบอกว่าวิธีที่เราจะ survive a bear attack นะก็คือ หลุดรอดจากการเวลาเจอหมีอ่ะจะทำยังไงนะเขาบอกว่าถ้าเจอเนี่ยหมีสีน้ำตาลเนี่ยให้นอนนะแกล้งตาย ส่วนถ้าเจอหมีสีดำเนี่ยนะให้ต่อสู้กับมัน เพื่อนๆเคยได้ยินตรงนี้ไหมนะฮะมันจริงเท็จยังไงคอมเมนต์เข้ามาบอกผมหน่อยนะครับ ผมก็ยัง อยากรู้นะว่ามันมีไหมเคสแบบ พอเจอหมีแล้วแกล้งตายแล้วหมีมันแบบ มันเดินไปนะครับ ก็ตลกดีกับภาพนี้ แต่คือถ้าผมเจอหมีเนี่ย ก็คงไม่รู้ว่าจะเชื่อใจ การแกล้งตายของเราได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่มั่นใจใน การแสดงละครของเราเท่าไหร่นะเพื่อนๆ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เช่นเคย ข่าวในเรื่องของการระบาดน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเลย นะครับ พูดได้เกือบทุกวิดีโอเลยนะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อนะ แต่ว่า มันอดเครียดไม่ได้กับ จำนวนตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ ทั่วโลกเลยนะ ไม่ใช่แค่ในไทย แล้วก็สายพันธุ์ต่างๆ ที่มันกลายพันธุ์ออกมาเนี่ยนะ เพื่อนๆทางบ้าน สภาพในบริเวณ ท้องถิ่นจังหวัด ตำบลอำเภอที่ท่านอยู่เนี่ยเป็นยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาเล่าให้ฟังบ้างนะครับคอมเมนต์เข้ามาเขียนกันเข้ามาว่า แถวบ้านตอนนี้น่ากลัวหรือดีขึ้นแล้ว หรือมีคนเป็นอะไรยังไงนะครับ ยังไงก็เช่นเคยนะเพื่อนๆเราการ์ดเราตกไม่ได้นะครับ การ์ดอย่าตกเลยนะในเรื่องของ สภาพจิตใจนะครับนะสภาพ mental health เราอะนะครับ สภาพแบบ คือยังไงอะอย่าไปเครียดกับมันมากอะนะครับ แล้วก็เช่นกันกับบนตลาดการลงทุนนะครับ ใจเย็นๆ dollar cost average นะครับเราไม่สามารถที่จะ มองได้ว่าตรงนี้มันสูงสุด หรือตรงนี้มันต่ำสุดนะหรือบางทีมันต่ำสุดมันต่ำสุดแค่ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วมันก็ดีดกลับมานะฮะเพราะฉะนั้น dollar cost average นะอย่าใจร้อนนะครับมีคนที่ตามสถิติแล้วเนี่ยมีคนที่ประสบความสำเร็จจากการเทรดเทคนิคเนี่ยแค่ 3%นั่นคือสถิตินะครับ โลกแห่งความเป็นจริงอาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้ ผมไม่ทราบ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ใช่ 3%นั้นนะครับ ผมอยู่ในกลุ่ม 97%ที่ไม่ได้แบบเป็นเซียนในเรื่องของเทคนิคที่มี รายได้ ต่อปีเนี่ยนะอยู่ใน top 3%นะไม่ใช่ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมทำได้คือ dollar cost average กับมันนะ เพื่อนๆก็เช่นกันนะครับ พยายามทยอยทยอย ซื้ออย่าไปโปะทีเดียวนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะเพื่อนๆ DuuTorPai ครับผม